ไปที่ศาลอาญาใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
คดีที่ให้สัมภาษณ์สื่อใช่ไหมเมื่อปี 58เนี่ยล่าสุดมีแล้วคำตัดสินออกมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็ล่าสุดศาลยกฟ้องนะคะสำหรับคดีนี้เนาะนะคะโดยทางด้านของศาลอาญารัชดาภิเษกค่ะมีกำหนดนัดฟังคำพิพากษานะคะในคดีหมิ่นสถาบันหมายเลขดำนะคะที่ทางพนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา
ค่ะ
8 ค่ะ
ค่ะ
เป็นโจทยื่นฟ้องนายทักษิณชินวัตรนะอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นจำเลยในความผิดฐาน ดูหมิ่นสถาบันอันนี้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะคะแล้วก็ความผิดนะคะเกี่ยวกับพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศ
อืม ค่ะ
2550 นะจากกรณีที่ปี
อืม
2558 อย่างที่คุณออนี่บอกนะคะทางด้านของนายทักษิณเนี่ยได้มีการไปให้สัมภาษณ์สื่อทีวีของทางเกาหลีใต้นะคะที่เขาบอกว่าเป็นการพาดพิงดูหมิ่นสถาบันนะคะโดยทางจำเลยก็คือคุณทักษิณก็มีการให้การปฏิเสธนะคะแล้วก็ได้รับการประกันตัวไปเนาะนะคะแล้วก็ในช่วงเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
9:20 น.เช้าวันนี้ค่ะ
ค่ะ
นายทักษิณชินวัตรนะคะก็เดินทางมาที่ศาลอาญา
อื
สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสดีนะคุณ
ม นะ
มีการโบกมือทักทาย
ค่ะ
ตามภาพเลยนะคะทักทายมวลชนนะที่มาให้กำลังใจกันวันนี้ก็มีมวลชนนะคะมาจากส่วนใหญ่ก็บอกว่ามาจากต่างจังหวัด
นะ อืม อ๋อ
สวมเสื้อสีแดงนะคะเอาดอกกุหลาบมาให้กำลังใจนะคะรวมถึงโอ้สื่อมวลชนที่รออยู่ทั้งในรั้ว
ค่ะ ใช่ไหมติดตามทำข่าว
นอกรั้วนะคะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะบางคนนี่บอกว่าคือในส่วนของศาลเนี่ยถ้าเป็นสื่อมวลชนก็ต้องไปขออนุญาตทำข่าวในพื้นที่ด้วยนะคะ
ค่ะ นะคะ นะ
นะคะซึ่งล่าสุดค่ะศาลได้มีการอ่านคำพิพากษานะคุณนะคะในคดีนี้นะคะก็คือความผิดในเรื่องของคดีม.112
อืม
ยกฟ้องนะคะ
ค่ะ
นะคะก็ยกฟ้องไปเนาะนะคะก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งคดีแหละนะคะที่หลายๆคนให้ความสนใจนะคุณ
ค่ะนะคะอ่ะ
นั่นแหละ